โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม JUMP Assemble นะครับตัวเกมนี้เป็นเกม MOBA บนมือถือ ห้า วี เอส ห้า มันคือน้องของ อาร์ โอ วี นั่นแหละนะครับแล้วก็เกม JUMP Assemble เนี่ยจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้นั่นเองนะครับเฉพาะเซิร์ฟไต้หวันฮ่องกงมาเก๊ามีเพื่อนๆหลายๆคนถามมาว่าเซิร์ฟไทยจะเปิดตอนไหนนะครับเซิร์ฟไทยเนี่ยถ้าตามที่เขาเขียนไว้ล่วงหน้าว่าจะเปิดเนี่ยนะครับก็คือวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนอีกประมาณ สาม เดือนนั่นเองอาจจะต้องรอไปหน่อยก็คือไปเล่นเซิร์ฟไต้หวันได้นะครับเนาะแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าใครที่ใช้โทรศัพท์ Android เนี่ยสามารถดาวน์โหลดเกม JUMP Assemble เนี่ยจากเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันได้โดยการแค่โหลดโปรแกรม TapTap หรือไม่ก็พวก Cool App อะไรประมาณนี้เผื่อใครเคยดาวน์โหลดเกมเซิร์ฟต่างประเทศเนี่ยมันมีแล้วนะครับในตัวของ TapTap เนี่ยดาวน์โหลดง่ายมากนะครับถ้าเป็น Android นะแต่ว่าถ้าเป็น iOS เนี่ยอาจจะต้องมุดหรือว่าเปลี่ยน store เนี่ยไปดาวน์โหลดในตัวของ store อ่าไต้หวันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็ตอนแรกเนี่ยนะครับตัวเกม JUMP Assemble เนี่ยจะมีทั้งหมด แปด ซีรีส์นะครับก็คือ แปด การ์ตูนนั่นเองก็คือจะมี Mask and Muscle นะครับมหาเวทผนึกมารนารูโตะนะครับดราก้อนบอลวันพีซบีสเทพมรณะดาบพิฆาตอสูร Undead Unluck ล่าสุดซีรีส์ใหม่นะครับที่มาจากตัวของสำนักพิมพ์จัมนั่นเองนะครับเนาะก็อยู่ในเครือของชูเอกชาเนี่ยมาเลยครับ Hunter x Hunter ครับตัวละครที่ผมคาดการไว้ว่าจะมาแน่นอนคิรัวกับกอนสองตัวนี้มาพร้อมกันทุกเกมแม่งต้องมาครับเป็นแพ็คคู่เลยอ่าคิรัวเนี่ยมีสี่ skill นะครับก็คือเป็นอ่าตัวละครที่มี passive หนึ่งแล้วก็ active อีกสี่นั่นเองนะครับนะเรียกได้ว่ามันต้องมี skill แปลงร่างเป็นสายฟ้านะครับนะแน่นอนประมาณนี้ตัวต่อไปเนี่ยเป็นกอนนะครับ นี่นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตัวต่อไปถ้าเป็นซีรีส์เนี้ยมีโอกาสที่อาจจะเป็นฮิโซกะอ่าหรือไม่ก็เป็นคุโรปิก้าที่ใช้โซ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้หรือไม่ก็ไอตัวแว่นที่อยู่ในตี้ของเขาที่เป็นหมออ่ะนะครับก็อาจจะเป็นตัวพวกนั้นก็ว่ากันไปนะครับหรือไม่ก็พี่ของฮิโซกะอะไรประมาณเอ้ยหรือไม่ก็เป็นพี่ของกออ่าคิรัวไอตัวที่แบบเป็นโรคจิตโรคจิตหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวละครดังๆเนี่ยน่าจะโดนอัปเดตเข้ามากรก็มีสี่ skill เหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยนะเผื่อใครแบบยังไม่รู้มันจะเอาตัวของ skill เนี่ย จากอนิเมะมาหมดเลยซึ่งตัวของโกคูครับมีบอลเกนกิด้วยอ่าลองดูไปเรื่อยๆครับมีบอลเกนกิด้วยนะนี่ครับอันนี้คือเป็นร่างซูเปอร์ไซย่าสองนั่นเองนะครับนี่แล้วก็จะมีตัวของ skin ด้วยเห็นไหม นะครับอ่ามีสกง skin อะไรก็ว่ากันไปซึ่งถ้าเราไปดูเนี่ยร่างแรกของเขาเนี่ยนะครับก็คือร่างที่ยังไม่เป็นซูเปอร์ไซย่าเนี่ยแต่ว่าถ้าเรากด ulti เนี่ยมันจะเป็นร่างบัตรไคโอชินร่างนี้มีบอลเกนกิครับอ่าสู้ไม่ได้กูกดชาร์จบอลเกนกิเลยอะไรประมาณนี้ นี่มีขึ้นเต่านะครับเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวของหมัดไคโอชินซึ่งร่างหมัดไคโอชินมันต่อยเร็วมากนะมันต่อยห้าครั้งนะครับแต่ข้อเสียคือถ้าเป็นร่างไคโอชินแล้วเนี่ย ถ้าหมดปุ๊บเนี่ยมันจะแบบติดดาวทำอะไรไม่ได้เลยอ่าแล้วก็มีเนี่ยครับบอลเกนกิเป็นไงชาร์จเสร็จคือโยนนะครับแต่แม่งช้าแบบไม่รู้จะช้าไปไหนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเผื่อใครรออยากเล่นตัวละครตัวไหนอ่าอย่างที่บอกเนาะว่าปัจจุบันเนี่ย ตัวละครในซีรีส์ดังๆเนี่ยอาจจะเป็นตัวของมหาเวทผนึกมารปัจจุบันมีตัวของอ่าโนบาระนะครับมีตัวของยูจิอ่าแล้วก็ตัวของเมงูมิมาแล้วตัวต่อไปมีโอกาสถ้าเป็นโกโจก็จะดีอะไรหรือไม่ก็สุคุนะล่างที่มันยังเป็นตัวของยูจิอยู่อะไรประมาณนี้อ่าหลายๆคนก็อาจจะรอคอยแต่ละตัวละครอะไรประมาณนี้นะครับแต่ละซีรีส์เนี่ยมีหลายตัวละครเยอะมากนะอ่าประมาณนี้นะครับนี่ ยังเหลืออีกหลายตัวถ้าเป็นดราก้อนบอลเบจิต้าก็ยังไม่มานะครับนี่ดาบพิฆาตอสูรก็มาอยู่ประมาณอู้ดาบพิฆาตอสูรมาห้าตัวเลยนะเออดาบพิฆาตอสูรเนี่ยจะมีตัวที่เป็นอ่าไอเนี่ยนะครับเซนอิสึอ่ามีไอตัว ปานสัตว์ป่าอ่ามีตัวของน้องเนซึโกะมีไอตัวพระเอกนะครับเนี่ยอ่าทันจิโร่แล้วก็จะมีตัวของไอ ชิโนบุนะมีห้าตัวเลยนะในซีรีส์ดาบพิฆาตอสูรเนี่ยนะมีห้าตัวเลยนะครับแต่ว่าวันพีซเนี่ยก็ขาดหลายตัวเหมือนกันเพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอดูอีกทีแล้วกันว่าตอนเปิดเกมเนี่ยเขาจะมีการอัปเดตตัวละครหรือว่าซีรีส์การ์ตูนเรื่องใหม่ๆเนี่ยอะไรเข้ามาบ้างความคาดหวังของผมเนี่ยนะครับอยากเห็น Black Clover กับตัวของ My Hero Academia เพราะมันอยู่ในจัมป์ด้วยใช่ไหมแล้วก็ตามที่เขา spoil มาเนี่ยการ์ตูนเรื่องต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นคนเก่งฟ้าประทานนะก็อาจจะได้เจอคนเก่งฟ้าประทานก่อนนะครับนะเพราะว่าเขามี spoil มาตอนแรกเนี่ยจะเป็น Hunter x Hunter กับคนเก่งฟ้าประทาน Hunter มาแล้วต่อไปน่าจะเป็นคนเก่งฟ้าประทานแล้วก็รอซีรีส์การ์ตูนเรื่องต่อๆไปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันนะครับเจอกันตอนเกมเปิด ยี่สิบแปด มีนาคม ถ้าตัวเกมดาวน์โหลดได้ตอนไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกเพื่อนๆแล้วกันว่าดาวน์โหลดอะไรยังไงบ้างนะครับเนาะก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงตรงนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ